依然奋勇去战斗。
เอ๊ะนั่น
เด็กใหม่เหรอ
ใช่เห็นหน้าเด็กใหม่อะ
อ๋อเด็กใหม่มา
ข้าพานักเรียนคนใหม่มา ทังอิน
โอ้
นักเรียนคนใหม่
ใช่ธรรมชาติดีนะเนี่ย
ภายใน 1 ปีต่อจากนี้
มาจากไหน
เขาจะเรียนกับพวกเจ้า
ฮะ เขาตั้งใจเรียนหลักสูตร3 ปีของโรงเรียนให้จบภายในปีเดียวก็จบการศึกษาแล้วเหรอ
นับแต่วันนี้ไป การฝึกในคาบพิณใหญ่จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ก่อนจบการศึกษาก็จะเลือกนักเรียนที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มพวกเจ้า เพื่อเป็นตัวแทนชั้นในพิธีจบการศึกษา
อุ๊ย มาก็พี่เลย
ไม่ได้เรื่องเลย
ตลกใช่ปะ
ไม่รู้เสียงสัมผัสสักนิดเลยเหรอตระกูลไหนอบรมคนไร้ความสามารถแบบนี้เนี่ยหรือว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดา
ไกลเลย โอ้ดูทำ น่าขำมากเลยอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อืม
มารยาทสอนให้ข้าควบคุมตน
ฮะ
ดนตรีทำให้ข้าสงบใจ ส่วนพวกเจ้าที่เรียนมานานกว่าข้า ควรเป็นคนชั้นสูงที่ห้ามใจตัวเองได้มากกว่าข้า
แต่เจ็บ
เจ็บไหมล่ะ
พอดูดีๆ กลับตรงกันข้าม
อืม
เจ้า คนธรรมดาแบบเจ้าจะเข้าใจคำว่าสูงศักดิ์ได้ยังไง
แม้แต่คนธรรมดาแบบข้ายังรู้ คำว่าสูงศักดิ์มันไม่ได้สลักบนร่างเจ้า และไม่ได้ไหลเวียนในเลือดเจ้าด้วย
โห
มันคือตราที่เจ้าใช้พฤติกรรมชนะมาได้ วีรชนไม่เอ่ยฐานันดร เรียนด้วยกันมานาน ความโดดเด่นของถังอิน พวกเราเห็นอยู่กับตา
ไม่ถึง1 ปี ทักษะพิณใหญ่ของถังอิน ฝึกถึงระดับถอดจิตได้แล้ว
ไหนจะท่าทาง รัศมีสง่างาม โดดเด่นแบบนี้ไม่เหมือนใคร
หวังว่าพวกเจ้าจะจำไว้
ฮะ
พื้นฐานของมารยาทคือการให้เกียรติ
โอ้ย
กลับไปเรียนต่อได้
ครับ
พี่ใหญ่ ท่านมีเวลามาร่วมงานจบการศึกษาข้าหรือไม่ นักเรียนถังอินที่ข้าเล่าคราวก่อน กลายเป็นตัวแทนบัณฑิตแทนข้าไปแล้ว แต่ข้าไม่โกรธเคือง เพราะความโดดเด่นของเขาต้องทำให้ท่านตกใจแน่
เจ้ามีเสน่ห์อะไรกันนะ ทำให้น้องสาวผู้เย่อหยิ่งของข้าเทิดทูนได้ถึงเพียงนี้